เหรียญละ 100,000 ถึง 500,000 บาทกันเลยทีเดียว 7 อันดับผลิตน้อยหายาก ชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2493 สวัสดีครับผมพรชัยซื้อขายเหรียญ ช่อง รับซื้อเหรียญอนาคตจะเป็นช่องจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ครับก็ฝากช่องพรชัยซื้อขายเหรียญอีกช่องหนึ่งฮะ ไว้ ในช่องที่ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะอนาคตก็จะเป็นทั้ง เหรียญกษาปณ์ด้วยแล้วก็ธนบัตรด้วยประมาณนั้นนะในการประกาศรับซื้อเข้าแล้วก็ขายออกแต่ว่า FC ฮะช่องของพรชัยนั้น เป็นช่องน้องใหม่นะทางช่อง YouTube นะทำเกี่ยวกับรายการเหรียญกษาปณ์ เดี๋ยว หลักๆนะเป็นช่องที่เปิดใหม่ช่องพรชัย ก็ต้องบอกว่าประเดี๋ยวช่องพรชัยเนี่ยนะพยายามจะหาข้อมูลเหรียญแต่ละชนิดราคานะมาบอก FC กันก็ต้องบอกว่าเป็นการนำเสนอนะฮะ เป็นการนำเสนอเหรียญแล้วก็ประกาศรับซื้อให้ราคาณปัจจุบันในยุควันนี้ด้วยแต่ละชนิดราคาที่ช่องของพรชัยนั้นนำเสนอออกไปนะฮะ FC ฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ เหรียญกษาปณ์ต้องบอกว่า เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 ของเรานะฮะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมาครั้งแรกรุ่นแรกของพระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเลยทีเดียว อย่างคลิป หยิบยกเอาเหรียญกษาปณ์รุ่นแรก ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมา ในปีพ.ศ. 2493 FC ฮะท่านนับว่า เหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 ในปีพ.ศ. 2493 เนี่ย ถ้าผลิตออกมาจริงๆนะฮะจะมีอยู่ ราวสัก ประมาณ 4 ชนิดราคานะฮะถ้าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหมุนเวียนจริงๆนะฮะก็จะมีชนิดราคา5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์นะฮะแต่ว่า 5 สตางค์แล้วก็10 สตางค์นั้นผลิตออกมามี2เนื้อโลหะนะฮะ จะเป็น5 สตางค์และ10 สตางค์เนื้อดีบุก หลังจากนั้นก็จะมาผลิตออกมาในรูปแบบของเนื้อโลหะทองเหลืองด้วย ถ้าจะจัดกันจริงๆ FC ฮะ ถ้าจะจัดกันจริงๆเนี่ย4ชนิดราคานะฮะแต่ว่าจะมี ราว6อันดับนะฮะจะมีราว6อันดับสำหรับเหรียญหมุนบาทเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่9นะฮะปริปปาจะจัด เหรียญที่หมุนเวียนก่อนนะฮะ ทั้ง 6 อันดับ นะ 6 อันดับเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าทั้ง 6 อันดับเนี่ย ตั้งแต่อันดับที่ 6 ลงถึงอันดับที่ 1 ก่อนนะฮะจะเป็นชนิดราคา อะไรของเหรียญชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2493 นะฮะก็ฝาก FC ดูคลิปให้จบด้วยนะฮะเดี๋ยวช่องของปากโทษทีฮะช่องของพรชัยก็จะประกาศรับซื้อไปด้วยโอเคเนาะ เราจะเรียงจากอันดับมากที่สุดมาหาน้อยที่สุดนะฮะ อันดับที่ 6 เป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 เนื้อทองเหลือง มียอดจำนวนการผลิตออกมาราวสัก 23,170,000 เหรียญ นี่คือลำดับที่ 6 ที่ผลิตมากที่สุดนะฮะ หลังจากนั้น จะเป็นชนิดราคา 50 สตางค์ ปีพ.ศ. 2493 เนื้อทองเหลือง จำนวนการผลิตราวสัก 20,170,000 เหรียญ ต่อไปเรามาดูลำดับที่ 3 FC ฮะ ลำดับที่ 3 จะเป็นเหรียญชนิดราคา 5 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 เนื้อทองเหลือง จำนวนการผลิตราวสัก 15,550,000 เหรียญ นี่คือยอดจำนวนการผลิตลำดับที่ 4 นะฮะ หลังจากนั้นเรามาดูลำดับที่ 3 ฮะ ส่วนลำดับที่ 3 นั้น จะ เป็น ชนิดราคา 10 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ลำดับที่ 3 FC ฮะจะเป็น 10 สตางค์เนื้อดีบุกนะฮะมียอดจำนวนการผลิตราวสัก 13,969,000 เหรียญ นี่คือลำดับที่ 3 หลังจากนั้น FC ฮะเรามาดูลำดับที่ 2 ของเหรียญหมุนเวียนนะฮะ สำหรับลำดับที่ 2 ผลิตน้อยที่สุด ก็จะเป็น ชนิดราคา 5 สตางค์เนื้อดีบุกปีพ.ศ. 2493 ยอดจำนวนการผลิตเหล่าสัก 6,480,000 เหรียญ 6,480,000 เหรียญนี่คือผลิตน้อยที่สุดลำดับที่ 2 ของเหรียญหมุนเวียน หลังจากนั้นเรามาดูลำดับที่ 1 นะฮะ ลำดับที่1 FC จะเป็นเหรียญ10 สตางค์ปีพ.ศ.
2493 เนื้อทองเหลือง ผลิตน้อยที่สุด ราว 4,600,000 เหรียญ ราว 4,600,000 เหรียญ F4 จะเห็นว่าตั้งแต่ลำดับที่ 6 5 4 3 2 1 เนี่ย จะมียอดจำนวนการผลิตมากน้อยแตกต่างกันไปนะฮะ ทั้ง 6 อันดับของเหรียญหมุนเวียนจริงๆนะฮะจะมียอดจำนวนการผลิตมากน้อยแตกต่างกันไปตามลำดับที่ปปาจัดไว้ให้ FC ฮะทั้ง 6 อันดับเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ราคารับซื้อณปัจจุบันวันนี้นะฮะยังไม่ถูกแยกแยะความชัดเจนมากนักตามจำนวนการผลิตนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการซื้อขายทั้ง 6 อันดับเนี่ยถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะฮะ ตลาดเหรียญบ้านเรานี่ก็รวมถึงช่องของพรชัยนะฮะก็น่าจะซื้อกัน เริ่มต้นที่หลักสิบ ถึงหลายหลายสิบถ้าสภาพค่อนข้างสวยงามแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฮะก็อาจจะแตะถึงหลักร้อยกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งาน หรืออย่างไรแล้วเนี่ย สามารถส่งรูปเหรียญของท่านมาตรวจสอบประเมินราคา ขายให้กับช่องของพรชัยได้นะฮะ ครับจบแล้วนะฮะ6อันดับ เรียงจำนวนการผลิตสำหรับเหรียญชุดสตางค์หมุนเวียนปีพ.ศ. 2493 สมัยรัชกาลที่ 9 แต่ว่า FC ฮะทางด้านหน้าปกคลิปเนี่ย พรชัยได้ขึ้นไว้นะฮะว่าเหรียญละ 100,000 ถึง 500,000 บาทกันเลยทีเดียว FC ราคา 100,000 ถึง 500,000 บาทนะฮะ ก็คืออย่างนี้นะฮะเหรียญชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2493 เนี่ย FC ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนจริงๆนะฮะก็จะมี 6 อันดับ 4 ชนิดราคาที่ ช่องพรชัยนั้นนำเสนอไปตอนต้นรายการนะฮะแต่เหรียญที่ มีราคาแพงถึง 100,000 ถึง 500,000 บาท ก็จะเป็นเหรียญ ชนิดราคา 1 บาทปีพ.ศ. 2493 คือแจ้งให้ FC ทราบอย่างนี้นะฮะเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2493 นั้น เป็นเหรียญที่มีการผลิตออกมาเป็นเหรียญตัวอย่าง เหรียญทดลองตี นะฮะหลายคนก็จะเข้าใจ มากที่สุดก็คือคำว่าเหรียญตัวอย่างนะฮะ สำหรับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2493 นะฮะ ผลิตออกมาเป็นเพียงเหรียญตัวอย่างตามข้อมูลนะฮะ ไม่มีการผลิตออกมาใช้จ่าย หมุนเวียนจริงๆเหมือน5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์นะฮะคำว่าเหรียญตัวอย่างก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ทดลองตีนะฮะทดลองนำมาเป็นเหรียญตัวอย่าง แต่ว่าชนิดราคา1 บาทปีพ.ศ. 2493 นั้น เป็นเพียงเหรียญทดลองตีซึ่งน่าจะมีจำนวนการผลิตเป็นเหรียญตัวอย่างที่ค่อนข้างจะน้อยมากนะฮะณปัจจุบันนี้ตามข้อมูลนะฮะเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะฮะ ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่ามีการพบเจอเพียง 1-3 และประมาณ 3-4 เหรียญเท่านั้นเอง นะฮะแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการเผยโฉมออกมาแต่ว่าที่แน่ๆ FC ฮะ มีเหรียญจริงนะฮะมีเหรียญจริงแต่ว่าผลิตเหรียญตัวอย่างเหรียญทดลองตีค่อนข้างน้อยมากนะฮะสำหรับ1บาทปีพ.ศ. 2493 ลองดู FC ฮะลองสังเกตดูซิว่าใครที่มีเหรียญชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2493 นะฮะ นะถ้าหากว่าเป็นเหรียญ1บาท ชนิดราคา1บาทปี 2493 เนี่ย FC โอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าณปัจจุบันฮะมีการ ประกาศรับซื้อกันหลายช่องทางประกาศรับซื้อกันชนิดว่าให้ราคาแพงนะเริ่มต้น ก็เหรียญละ 100,000 บาทแล้ว นะฮะสูงสุดไปจนถึง 300,000 400,000 500,000 บาทกันเลยทีเดียว นี่คือข้อมูลนะฮะนี่คือข้อมูลของเหรียญกษาปณ์ปีพ.ศ. 2493 เหรียญกษาปณ์รุ่นแรกของพระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา จบแล้ว FC ฮะเดี๋ยวคลิปนี้นั้นนะเป็นการนำเสนอเนาะเป็นการนำเสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อกันไปด้วยลองสังเกตดูนะ FC ฮะสำหรับใครที่ มีเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 นะฮะไม่ว่าจะเป็น25 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะฮะ25 สตางค์โทษทีฮะแล้วก็จะเป็น50 สตางค์เนื้อทองเหลือง5 สตางค์เนื้อทองเหลือง5 สตางค์เนื้อดีบุก10 สตางค์เนื้อทองเหลืองและ10 สตางค์เนื้อดีบุกใครที่มีนะฮะช่องของพรชัยรับซื้อจริงนะฮะนะรับซื้อกันจริงแล้วก็ลองสังเกตดูซิว่าใครมี เหรียญตัวอย่างนะฮะ ชนิดราคาหน้าเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาแพงฮะเริ่มต้นกันที่ หลักแสนถึงหลายๆแสนบาทกันเลยทีเดียวนะนี่คือข้อมูลความเป็นจริงที่ช่องของพรชัยนั้นมานำเสนอให้ FC ได้ทราบนะฮะก็ต้องคอยติดตามด้วยว่าคลิปต่อๆไปช่องพรชัยจะประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคาอะไรติดตามมาอีกนะฮะก็ฝากนะฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดติดตามช่องของพรชัยไว้ FC ฮะนะเพื่อไม่พลาดคลิปที่ช่องของพรชัยจะมานำเสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ของไทยเรากันต่อไปนะฮะ ฝากนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของพรชัยไว้สำหรับช่องทางการติดต่อนะฮะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญหากต้องการขาย ก็สามารถส่งรูปเหรียญของท่านมาประเมินราคากันได้ที่ID Line ที่ช่องพรชัยวางไว้เห็นไหมฮะ หรือใครไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ก็ ใช้เบอร์โทรติดต่อสอบถามกับแอดมินช่องของพรชัยได้ โอเคเนาะฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปนี้ผม ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม เดี๋ยวก็คอยติดตามช่องของพรชัยกันต่อไปเนาะนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้ ผมพรชัยซื้อขายเหรียญขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ